กลับมาอยู่กับ
แชมป์ก็เป็นจัสลูเจนจากเนเธอร์แลนด์
tan game tv แล้วนะครับวันนี้นะครับ
อันดับ 2 รองแชมป์เป็น
เราเพิ่งได้กระเป๋าตังค์มาใหม่นะครับที่เพิ่งซื้อมาจากโลตัสล้วนๆนะฮะ
แบรนด์วิสแบเกอร์จากออสเตรีย 16 under par อันดับ 3 12 under par นะครับ
นี่ครับกระเป๋าตังค์ครับเป็นรูปเงินครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ
ฮันเบียงฮุนจากเกาหลีใต้
โอเค ครับเปิดแล้ว
อันดับ 4 12 under par
จะเปิดยากสักจิ
อเลคันโดกาซิอายิซาเลสจากสเปน
นี่ฮะ นี่ครับ
เดวิดฮอสซี่จากอังกฤษ
นี่ครับดูในซองครับ
แบรนด์อีเวนจากอังกฤษ แล้วก็สกอตเกนโอ้โห
นี่ครับการ์ดที่เขาแถมมาให้นะฮะนี่ฮะ
ตีวันสุดท้าย หลุดไป2 over ก็เลยทำให้เข้าเป็นอันดับที่
นี่ครับนี่นะฮะ สนใจนะฮะสนใจเรื่องเงินกันดีกว่า
42 under par ส่วนเนติพงศ์ศรีทองนะครับ
นะครับ
4 วันตีเข้ามา5 under par อยู่อันดับที่
นี่ครับเงิน
34 โอ้ดี
นี้
67 72 70 70 3 วันนี่ under วันอีกวันหนึ่ง
80 บาทนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เป็นช่องหมดเลยนะฮะ
even ก็ถือว่า
ช่องก็เยอะนะครับก็
ดีแล้วผมอยากได้ยินชื่อใหม่ๆขึ้นมา
พอใช้นะคนที่สำหรับเรียนนะครับ
นอกจาก
ผมก็เป็นคนสำหรับเรียนนะครับ
ธีรเดชวิมานรัตน์ธงชัยใจดีแล้วอยากได้ยินเนติ
เก็บของได้เยอะจริงๆนะฮะ
เนพงศ์ศรีทองแดนไทย
พงศ์
ก็เยี่ยมมากนะฮะก็เขา
บุญมา หรืออย่างแม้กระทั่ง
ชอบอยู่นะฮะ
ธัญกรคลองผาไงโปรโมเมื่อวานได้แชมป์ออลไทยแลนด์ของ
ก็ ลูกนี้นะครับ
เออ
ผู้ใครบอกว่าซื้อจากไหนผม
ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่
แข่งที่สนามแหลมฉบัง
ซื้อมาจาก โลตัสบ้านฟ้านะครับ
เฮียนัทหาข่าวที่ประหยัดได้
ไม่แพงครับ100
ประหยัดไปได้แชมป์ซีเนียร์นะ
กว่าบาทครับ ก็คุ้มครับพอดีครับเงินทอน
ซีเนียร์เจแปนทัวร์
Japan Tour
นะฮะเงินทอน 80 บาทนะฮะ
อันนี้ถือว่าร้อนแรงไหม
ก็เก่งอะ
ก็
โปรหมายเขาเก่งอยู่แล้วพี่
ดีนะผมว่า
โปรหมายนี่ผมว่าเผลอๆนี่เล่นซีเนียร์จะได้เงินเยอะกว่าเล่น
นุ่ม สบายและเบานะฮะเก็บใส่กระเป๋าง่ายๆนะครับ
เล่นตรงบัญชี
ก็โทรศัพท์ที่ผมอัดก็เป็น
เพราะแกยังแข็งแรงมาก
Oppo Joy 5 นะครับที่ผมเอาชอบ
แต่ไปเล่นซีเนียร์
ก็ได้เปรียบคนอื่นเขาหมดเลย
cast เกมกันนะครับ
ใช่ไหม
แล้วเขาก็จะเป็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรีวิว
โอ้ได้เปรียบเยอะ
iPad กันนะ
โปรหมายหนุ่มก็หนุ่ม
นี่ โอ้โหคุ้ม
หนุ่ม
เอ้าโอ้โหวีรัต
มากครับ เป็นแบงค์ร้อยครับ
ในวัยเท่ากันเนี่ยเขาถือว่าเขาหนุ่มกว่าคนอื่น
จริงๆมีแบงค์พันด้วยนะครับใครอยากได้ก็ไปซื้อได้นะครับที่โลตัสนะครับ
เขาอายุมากกว่าผมนะ
ที่เกมเมอร์ทีวีนะครับรีบไปซื้อเลยเดี๋ยวจะหมดก่อนนะฮะ
ผมว่าเขาน้อยกว่านะ นี่
เอาละครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
ไปเช็คดีๆไม่ใช่วิ่งไม่ใช่ขี่